จุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะเป็นบริเวณหัวโค้งถนนพอดีค่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนที่จะมีการจัดระเบียบจะมีร้านแผงลอยตั้งอยู่บริเวณนี้เลยนะคะแต่พอกทม.มาจัดระเบียบก็มีการถอยผู้ค้าแล้วก็จัดให้อยู่เป็นแนวแบบนี้ในพื้นที่ที่มีจำกัดค่ะผู้ค้าที่เห็นอยู่ด้านหลังนั้นนะคะก็คือเป็นผู้ค้าที่เริ่มขายกันตั้งแต่ตี 4เดี๋ยวช่วงสายๆนะคะประมาณบ่ายโมงก็จะเก็บร้านแล้วแล้วก็จะมีชุดที่2มาขายต่อตั้งแต่บ่าย 3จนไปถึงเที่ยงคืนตี 1ตี 2แต่ละวันก็จะมีผู้ค้าสลับสับเปลี่ยนใช้พื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดบนทางเท้าสร้างให้เกิดประโยชน์ให้กับรายได้ของตัวเองกันมานับ10 ปีแบบนี้นะคะแต่ว่าวันจันทร์จะเป็นวันเดียวที่งดขายค่ะ
หลังจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยลดลงเฉพาะในซอยศาลาแดงเหลือเพียงไม่กี่ร้านแต่อาหารหลากหลายคนที่เดินผ่านไปมาคือลูกค้า บางคนคือขาประจำที่สามารถกินก่อนจ่ายทีหลัง
เมื่อก่อนจะขายเยอะกว่านี้ส่วนป้าเนี่ยอยู่กันมาจะ20 ปีแล้วเพราะเมื่อก่อนทำงานหน้าสีลมคอมเพล็กซ์ แต่เดี๋ยวนี้ไปอยู่ตรงคอนแวนต์แต่ก็ยังแวะมาหาป้าอยู่ตั้งแต่สมัยคุณลุงยังอยู่ครับ ตอนนี้คุณลุงเสียแล้ว เสียไป 3-4 ปีแล้วครับเวลาไม่มีเงินก็สามารถมากับป้าได้ก็คือมีเครดิตทางการเงินโดยใช้วาจา แล้วก็อยู่กันมานานเป็น20 ปีแต่เขาก็จัดระเบียบดีขึ้นแต่พ่อค้าก็หายไปเยอะขึ้นด้วยครับ
สมพงษ์บุญมียึดอาชีพค้าขายบนทางเท้าย่านสีลมมานานกว่า 40 ปี เธอปฏิบัติตามระเบียบของกทม.ทุกอย่าง รักษามาตรฐานเพื่อแลกกับการมีพื้นที่ค้าขาย เพราะนี่คืออาชีพเดียวที่เธอมี
คือต้องใส่หมวกกันผมร่วงอะไรอย่างเงี้ยใส่ผ้ากันเปื้อนอย่างเงี้ย เพื่อความสะอาด ถูกหลักอนามัยของกทม.ถามว่าเราหนักหนาไหมเราไม่หนักหนาเพราะเราทำอยู่แล้ว ทำเป็นระเบียบอยู่แล้ว ก็เลยไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
แต่ถ้าให้ย้ายออกไปเลยไหวไหมแม่แบบนี้
ตายเลยค่ะ ตายเลยนะ ผ่อนบ้านผ่อนรถ กินส่งให้แม่ ไม่มีเลยค่ะพอกินพออยู่พอใช้
นงแก้วโกมุตเล่าว่าเธอขายมา 20 กว่าปี สามารถกู้เงินกับธนาคารได้ แม้จะเป็นแม่ค้าหาบเร่ เธอบอกว่าแม้อาชีพนี้ดูรายได้ไม่มั่นคง แต่หากรักษาเครดิตก็สามารถสร้างความน่าเชื่อถือได้เช่นกัน
มีหลักฐานก็คือเงินหมุนเวียนในบัญชีเข้าบัญชีอะค่ะ ไปยื่นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะออกมาตรวจสอบเองค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือพอมีแหล่งเงินทุนเข้าได้อยู่
ก็พอมีค่ะ แต่ว่าเครดิต ให้เยอะอยู่นะคะ 50,000นะคะ แต่ว่าเราต้องเป็นเครดิต เครดิต ไม่เสียนะคะต้องเป็นเครดิตดี ถ้าเขาให้เครดิตแล้วเราต้องรักษาเครดิตเนาะ
การจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยเป้าหมายของกทม.หลังจากนี้คือการยกระดับชีวิตหาบเร่แผงลอยทำให้ผู้ค้าเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ควบคู่กับการยกระดับมาตรฐานทั้งด้านอาหารความสะอาดและความปลอดภัย ขณะที่การดำเนินนโยบายที่ผ่านมาหาบเร่แผงลอยลดลงไปมากเฉพาะจุดนอกผ่อนผันลดลงไป 111 จุด 1,954 ราย
กระแสเรียกร้องให้มีการใช้ทางเท้าเพื่อตอบโจทย์ประโยชน์ในด้านอื่นๆก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่มีการเรียกร้องสำหรับการพัฒนาเมืองในปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะครับแต่ว่าพอมาสำรวจอีกทีนึงการจะทำให้หาบเร่แผงลอยหายไปจากทางเท้าทั้งหมดเลยหรือเปล่าก็อาจจะต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับเพราะว่าทั้งพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงประชาชนบางส่วนที่อาศัยอยู่ในเมืองก็บอกว่ายังต้องการร้านอาหารที่มีราคาถูกแล้วก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับหลังจากนี้ก็อาจจะต้องมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงความสมดุลว่าจะทำอย่างไรให้ทั้งในเรื่องของหาบเร่แผงลอยแล้วก็การใช้ทางเท้านั้นสามารถไปด้วยกันได้นั่นเองครับ ศาสตราจารย์นฤมลนิราธรประธานอนุกรรมการวิชาการสมัชชาสุขภาพกรุงเทพมหานครและนักวิจัยหาบเร่แผงลอยระบุนะครับว่าต้องยอมรับในพื้นที่ทางเท้าในกรุงเทพนั้นมีจำกัดขณะที่ผู้ค้าเองมีความต้องการพื้นที่นับแสนคนกทม.จึงต้องพยายามทำให้ทุกคนนั้นอยู่ได้ไม่ว่าจะเป็นผู้ค้าคนเดินทางเท้าเพราะที่ผ่านมามีการเรียกร้องเยอะมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความสะอาดความปลอดภัยการจัดระเบียบจึงเกิดขึ้นทุกยุคทุกสมัยแต่ว่าการจะยกเลิกการค้าบนทางเท้าทั้งหมดก็ไม่ใช่ทางออกที่ทุกฝ่ายต้องการครับเพราะว่าหาบเร่นั้นยังคงมีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจเมืองนั่นเองครับ
ทำไมเขายังอยู่ เพราะเขาตอบเขามีฟังก์ชันของเขาในสังคม ฟังก์ชันตรงนั้นมันสอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนกทม ใช่ปะเห็นภาพไหมแล้วคนกทมมันไม่ได้มองเฉพาะว่าเองซื้อมาขายไปไม่ใช่ มันมีความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์อยู่ตรงนั้นน่ะใช่ไหมเรายอมรับเลยว่าพวกนี้เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญมากของคนเมือง เพราะฉะนั้นพอลักษณะนี้ปั๊บเนี่ยประเด็นอื่นๆเนี่ยเรารู้ว่าเขาอยู่ตรงมีปัญหา มันมีประเด็นอยู่ตรงนี้แหละเรื่องของ space นะคะแต่บางเรื่อง คุณต้องทำแล้ว คุณไม่สามารถจะปล่อยไว้ได้หรอก คุณไม่สามารถจะบอกว่าจัดการเรื่อง space ก่อนแล้วมาจัดการตรงนี้มันไม่ได้ เพราะมันต้องไปอย่างนี้ละ ไหนจะเรื่องเชื้อโรคไหนจะเรื่องของขยะ ใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยพอตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันไม่ได้เฉพาะผู้ค้าที่จะต้องปรับ ตัวกทมก็ต้องปรับตัว
หากจะพูดถึงแนวทางการแก้ปัญหานะครับศาสตราจารย์นฤมลก็ยอมรับว่าการวนเวียนอยู่กับการหาพื้นที่บนทางเท้าเพื่อรองรับผู้ค้าไม่ใช่ทางออกครับจึงชวนมองหาวิธียกระดับมาตรฐานอาหารบนทางเท้าให้มีมาตรฐานปลอดภัยโดยทั้งผู้ค้าและกทม.ก็ต้องปรับตัวและสนับสนุนผู้ค้าให้เกิดการรวมกลุ่มต่อรองครับ
พื้นที่ในกทมมีจำกัด ที่จะให้คุณขายของได้โอเคไหม คุณไม่สามารถที่จะ accommodate แสนกว่าในพื้นที่กทมได้ อันนี้คุณต้องยอมรับประเด็นหนึ่ง อันที่สอง การค้าขนาดเล็กเนี่ยนะ ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นริมทางเสมอไปนะลูกค้าจำเป็นจะต้องได้รับการสนับสนุนพอสมควรเพื่อจะให้เขาปรับตัวได้กับสภาพของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปและเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปเราจะพยายาม ก้าวข้าม ไปสู่การทำงานในเชิงที่เป็นการต่อยอดมากกว่าจะย้อนกลับมาดูที่เรื่องของพื้นที่ขายเรื่องของความขัดแย้งเพราะฉะนั้นเราให้ความสำคัญกับเรื่องของมาตรฐานทำยังไงถึงจะมีการรับรองมาตรฐานทำเรียเพียงลอยไม่ได้ไหม
หากนับตั้งแต่ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเข้ามารับตำแหน่งนะครับมีหาบเร่แผงลอยในกรุงเทพทั้งในแล้วก็นอกจุดผ่อนผันเนี่ยรวมกันทั้งสิ้น 792 จุด 21,368 รายครับขณะที่ปัจจุบันหาบเร่แผงลอยในจุดและนอกจุดผ่อนผันมีรวมกันทั้งสิ้น 681 จุด 19,414 รายครับการจัดระเบียบทำให้ผู้ค้าบนทางเท้านอกจุดผ่อนผันลดลง 111 จุด 1,954 รายและทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นในจุดนอกผ่อนผันครับซึ่งทำให้มีผู้ค้าถูกย้ายไปอยู่ในจุดเอกชน 39 จุดรวม 2,842 รายนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับสาเหตุที่หาบเร่แผงลอยนั้นหายลงไปต้องบอกว่าส่วนหนึ่งก็มาจากการไม่มีพื้นที่ขายแล้วก็ไม่มีต้นทุนที่จะนำมาทำมาหากินนะครับโดยนโยบายของผู้ว่าชัชชาติเองที่ผ่านมาก็พยายามที่จะเข้าไปแก้ปัญหาใน2จุดนี้นะครับขณะที่ภาคประชาชนก็มองว่าที่ผ่านมานั้นมีพื้นที่นะครับสำหรับการพูดคุยแต่ว่าพอไปดูในทางปฏิบัติแล้วก็มักจะมีการนำกฎหมายหรือว่าการนำอำนาจมาใช้การที่จะพยายามหาสมดุลให้เกิดขึ้นก็เลยยังไม่เกิดขึ้นจริงนั่นเองครับ ภูนทรัพย์สวนเมืองตุลาพันธ์ผู้จัดการมูลนิธิเพื่อการพัฒนาแรงงานและอาชีพเคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวก่อนหน้านี้นะครับถึงนโยบายการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยว่าที่ผ่านมานั้นกระบวนการพูดคุยระหว่างผู้ค้ากับฝ่ายนโยบายไม่เกิดขึ้นจริงการหาความสมดุลระหว่างการใช้ประโยชน์ทางเท้าจึงไม่เคยเกิดขึ้นแต่ในยุคที่ผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งเพราะหากฝ่ายผู้มีอำนาจใช้กฎหมายเป็นตัวนำแน่นอนว่าผู้ค้าก็ไม่มีอะไรต่อรองได้นะครับแล้วก็ผิดจริงๆด้วย ด้านจักรพันธ์ผิวงามรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครระบุว่านโยบายการจัดระเบียบทางเท้านั้นจำเป็นต้องทำเพื่อให้ประชาชนนั้นได้ใช้สอยเดินทางได้สะดวกปลอดภัยไม่ได้นำมาทำเพื่อเป็นการค้าขายครับแต่ว่ายอมรับว่าการพัฒนาสตรีทฟู้ดขึ้นมาจุดไหนที่เป็นชุมชนเศรษฐกิจก็จะมีการใช้ทางเท้าเพื่อกิจกรรมอื่นๆด้วยและเข้าใจความจำเป็นของผู้ค้าว่ากำลังพึ่งพาทางเท้าเพื่อเลี้ยงปากท้องแต่เมื่อนโยบายชัดเจนแล้วว่าทางเท้านั้นต้องมีไว้สำหรับเดินเท้าปลอดภัยแล้วก็สะดวกก็เลยจำเป็นที่จะต้องเดินหน้าจัดระเบียบกันต่อครับ สำหรับผู้ค้าที่ไม่ก่อความเดือดร้อนก็ไม่เคยเข้าไปวุ่นวายแต่ถ้าเป็นถนนหลักประชาชนใช้สอยเยอะอย่างเช่นสีลมพหลโยธินสุขุมวิทก็ต้องเปิดโอกาสให้คนในพื้นที่ได้เดินทางเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกด้วยเหมือนกันนะครับขณะที่การอนุญาตให้ค้าขายได้หรือไม่ต้องพิจารณาหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความกว้างของถนนซึ่งมีคณะกรรมการที่ต้องให้ความเห็นความชอบหลายคณะด้วยกันครับได้แก่สำนักงานเขตสำนักเทศกิจและกองบัญชาการตำรวจนครบาลนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับนอกจากในเรื่องของปากท้องแล้วอีกเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของสุขภาพนั่นเองนะครับคนที่อาศัยอยู่ในกทมเองนั้นจะรู้สึกว่าตัวเองสามารถเข้าถึงบริการสุขภาพนั้นได้ทั่วถึงจริงหรือไม่มากน้อยแค่ไหนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความพยายามในการยกระดับตั้งแต่คลินิกชุมชนอบอุ่นซึ่งถือว่าเป็นระดับปฐมภูมินะครับก่อนจะส่งไปยังสถานบริการอื่นๆไปติดตามจากรายงานครับ
ใบส่งตัวขอไม่ยากค่ะ ขอไปขอก็คือใช้ได้เลย แต่ มันบางทีระยะเวลาที่เวลาเราเดินทางอะค่ะ ถ้ากรุงเทพถามว่ามันก็อาจจะเป็นรถติดนิดนึง แต่ทางต่างจังหวัดอะมันต้องใช้เวลา ไปทีนึงก็4-5 ชั่วโมงกลับก็เป็น10 ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตอนแรกมาดูว่าวันแรกจะมาเอา เขาเปลี่ยนระบบวันหนึ่ง4 ครั้งแล้วอีกวันหนึ่งมาตี 3เขาก็บอกมาเอาให้จำกัดแต่ต้องมาบ่ายโมงเราก็ไม่รู้เราต้องมาอ่านแล้วต้องเอาประวัติคนไข้มาด้วยนะ
ถานพยาบาลที่ผู้ป่วยได้รับ
เสียงสะท้อนผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองในพื้นที่กรุงเทพมหานคร บอกเล่าถึงปัญหาใบส่งตัวที่ต้องไปขอให้หน่วยบริการปฐมภูมิหรือคลินิกชุมชนอบอุ่นตามสิทธิ์ออกให้ เนื่องจากสปสช.เปลี่ยนรูปแบบการจ่ายเงินรายหัวมายังคลินิก กล่าวคือเมื่อส่งต่อผู้ป่วยไปรักษาที่โรงพยาบาลคลินิกต้องตามไปจ่าย ใบส่งตัวที่ว่านี้ทำให้หน่วยบริการปฐมภูมิและหมอครอบครัวมีบทบาทความสำคัญมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงตามหลักการของระบบสุขภาพที่ควรจะเป็นเหมือนอย่างในหลายประเทศที่พัฒนาแล้ววางระบบลักษณะนี้เพื่อไม่ให้ผู้ป่วยล้นโรงพยาบาล แต่ท่ามกลางความคาดหวังของประชาชนที่ต้องการการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพก็พบปัญหาใบส่งตัวจากคลินิก ขณะที่แพทย์หญิงประจำคลินิกหมอครอบครัวเขตบางบอนยืนยันว่าคงไม่มีแพทย์คนไหนปล่อยให้คนไข้ตายต่อหน้าโดยไม่ส่งต่อไปโรงพยาบาลเพียงเพื่อต้องการอยากได้เงินเหมาจ่ายรายหัวบัตรทองไว้เอง การรักษาแบบเน้นคุณค่าเป็นแนวโน้มการจัดระบบสาธารณสุขแบบใหม่และอาจทำให้การบริหารงบประมาณด้านสุขภาพมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยแนวคิดนี้จำเป็นต้องเน้นสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบปฐมภูมิซึ่งจำเป็นจะต้องเชื่อมต่อข้อมูลกับทุกหน่วยบริการทั้งระบบ
แนวคิดเรื่อง การจัดบริการสุขภาพแบบเน้นคุณค่าเนี่ยก็มีคนเข้าใจหลากหลายนะครับต้องเป็นคุณค่าที่ตลอดทั้งเส้นทางการเจ็บป่วยของผู้ป่วยเมื่อวินิจฉัยแล้วต้องได้รับการรักษาที่เหมาะสมได้ผลลัพธ์ทางคลินิกที่ดีได้ประสบการณ์ที่ดีได้ต้นทุนที่เหมาะสมใช่ไหมครับคนที่เป็นเจ้าของไข้ที่ส่วนใหญ่เรามักจะคิดถึงบทบาทของหน่วยบริการปฐมภูมิเนี่ยก็ต้องรับลูกต่อจะเห็นได้ว่าผลลัพธ์เนี่ยเป็นทุกคนดูแลร่วมกัน ตอนนี้แรงจูงใจแล้วก็ระบบสนับสนุนเช่นระบบสารสนเทศที่จะเชื่อมโยงยังไม่ดีพอแล้วผมคิดว่าเรากำลังทำงานนี้อยู่แล้วก็มีหลายคนทำอยู่นะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ทำอยู่ทางกรุงเทพมหานครก็ทำอยู่ทางมหาวิทยาลัยที่มีส่วนร่วมในการจัดบริการก็ทำอยู่อันนี้ผมเป็นอีกหมวกนึงคือเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยที่ทำงานวิชาการก็สนับสนุนอยู่นะครับผมคิดว่าอันนี้น่าจะมีโอกาสทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม
แต่ระบบสุขภาพปฐมภูมิกทม.มีผู้เกี่ยวข้องหลายส่วนทั้งกทม.กระทรวงสาธารณสุขกองทัพโรงเรียนแพทย์เอกชนซึ่งที่ผ่านมาเรียกได้ว่าต่างคนต่างทำคลินิกชุมชนอบอุ่นก็ตั้งรับในการรักษาและส่งต่อโรงพยาบาลขณะที่สปสช.ก็ตั้งงบ P&P เพื่อหวังให้คลินิกทำกิจกรรมส่งเสริมป้องกันโรคแต่คลินิกบางพื้นที่ไม่สะดวกแล้วระบบสุขภาพปฐมภูมิจะไปต่ออย่างไร
ได้เห็นรายละเอียดเท่าไหร่นะ
เลขาธิการสมัชชาสุขภาพแห่งชาติบอกว่าการจะแก้ปัญหานี้อาจต้องพัฒนาเรื่องการส่งเสริมป้องกันให้กับหน่วยบริการปฐมภูมิหรืออาจสร้างทีมเพื่อทำเรื่องนี้ขณะที่สปสช.ควรจัดระบบเบิกจ่ายเพื่อให้สามารถเคลื่อนงานต่อได้
ที่มาถึงตอนหนึ่งก็จะต้องมีคน มาดูแลจัดการตัว ระบบทั้งการรักษาแล้วก็ส่งเสริมป้องกัน แต่ว่าจริงๆแล้วถ้า บางที่เขาไม่ถนัดที่จะไปทำส่งเสริมป้องกันตัวส่งเสริมป้องกันเนี่ยเราสามารถ มา จัดทีมที่ทำ ซึ่งอาจจะ เป็นอีกอันหนึ่งก็ได้นะถ้าผมมองนะแล้วก็หรือว่าโดย ทางศูนย์บริการสาธารณสุขเองเนี่ยมาเป็นแม่ข่ายที่จะมาดูแล ให้ทุกคนตรงนี้ทางด้านส่งเสริมป้องกัน
เลขาธิการสมัชชาสุขภาพแห่งชาติยังระบุอีกว่าเงินรายหัวที่จ่ายให้กับคลินิกชุมชนอบอุ่นเวลานี้รวมทั้งค่าแรงค่ารักษาค่ายาควรจะมีกองทุนย่อยดูแลขณะที่ความต้องการการรับบริการก็มากขึ้นต้องหาแนวทางที่จะส่งเสริมให้การบริการที่มีคุณภาพตามความคาดหวังของประชาชน
คุณผู้ชมครับทุกข์ของคนกรุงจากการเข้าไม่ถึงในเรื่องของระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิก็ถือว่าเป็นปัญหาที่มีมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็อาจจะต้องให้ความสำคัญโดยเฉพาะในกลุ่มของผู้ที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพมหานครหรือว่าที่เรียกกันว่าประชากรแฝงนะครับเพราะว่าถือว่ามีส่วนสำคัญในการเป็นฟันเฟืองพัฒนาเมืองด้วยสิ่งนี้จะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้พวกเขานั้นสามารถเข้าถึงแม้ว่าตัวเองนั้นจะออกมาอยู่นอกพื้นที่แล้วก็เข้ามาทำงานอยู่ในกรุงเทพมหานครนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็มีความเห็นนะครับจากกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสัดส่วนของภาคประชาชนนะครับที่มองว่าการจะแก้ปัญหาในเรื่องนี้ได้เนี่ยนะครับในส่วนของการปรับโครงสร้างแพทย์กทมเนี่ยกรุงเทพมหานครอาจจะต้องปรับใหม่นะครับเพื่อความทั่วถึงแล้วก็มีประสิทธิภาพนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับนี่เป็นความเห็นของคุณนิมิตเทียนอุดมกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสัดส่วนประชาชนครับ เขาบอกว่าระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิของกทมเวลานี้ยังไม่ตอบโจทย์แล้วก็อ่อนแอมากโดยที่ไม่ครอบคลุมไร้เครือข่ายเพราะว่าโครงสร้างจากต่างจังในส่วนของจังหวัดอื่นเนี่ยมี3เรื่องในเรื่องของหลักๆที่จะต้องยกระดับกันนะครับ อย่างแรกครับก็คือจำนวนของหน่วยปฐมภูมิที่ยังไม่เพียงพอไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่โดยเสนอให้กระจายในทุกแขวงเหมือนกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหรือว่ารพสต.นั่นเองนะครับด้านที่2ครับก็คือการเพิ่มศักยภาพให้ต่างจากโรงพยาบาลรพสต.หรือว่าทำให้สามารถดูแลรอบด้านได้นะครับด้านที่3ครับศูนย์บริการสาธารณสุขในสังกัดกรุงเทพมหานครที่มีอยู่69แห่งเห็นว่าควรที่จะยกระดับให้เท่าเทียมกับโรงพยาบาลชุมชนประจำอำเภอซึ่งถือว่ามีหน้าที่รับผิดชอบดูแลประชาชนประจำเขตที่รับทั้งผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในนั่นเองนะครับซึ่งถ้าสามารถปรับโครงสร้างได้และสปสช.จัดระบบการจ่ายเงินที่ดีจะทำให้ประชาชนผู้รับบริการนั้นได้รับประโยชน์อย่างมากนะครับส่วนในอีกประเด็นสำคัญหนึ่งก็คือถ้าเจ็บป่วยไม่รุนแรงหมอประเมินแล้วว่าหมอทั่วไปสามารถดูแลได้ก็ขอให้ไปใช้บริการคลินิกตามสิทธิ์ก่อนอย่าเพิ่งเสียเงินไปโรงพยาบาลครับเพราะเวลานี้คลินิกได้รับเงินเหมาจ่ายรายหัวไปแล้ว80 กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นจากการไปหารือหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นการไปหรือว่าไม่ไปคลินิกนั้นได้เงินอยู่แล้วครับแล้วก็คลินิกชุมชนอบอุ่นนั้นจะมีหน้าที่ส่งต่อเพราะการยื้อผู้ป่วยไปไว้ก็ไม่เป็นประโยชน์แต่อย่างใดนั่นเองครับ ในฐานะที่ผ่านประสบการณ์ทำงานร่วมกับชุมชนกทมและสาธารณสุขในโมเดลศูนย์พักคอยที่ชุมชนคลองเตยนะครับช่วงสถานการณ์โควิด -19 นายแพทย์วิรุณลิ้มสวาทหัวหน้ากลุ่มวิจัยสังคมและสุขภาพสำนักวิชาการสาธารณสุขก็บอกนะครับว่าเวลานี้เนี่ยสปสช.และสสส.ก็ได้กำลังร่วมกันพัฒนาโมเดลที่เขตคลองเตยครับเป็นโมเดลใหม่ๆเพื่อพัฒนาระบบดูแลประชาชนในระดับปฐมภูมินั่นก็คือในเรื่องของบริการที่เข้าถึงได้รวดเร็วได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ระดับต้นไปจนถึงการดูแลในระดับผู้เชี่ยวชาญหรือกล่าวให้ชัดเจนก็คือการเชื่อมต่อระบบสุขภาพที่มีความหลากหลายที่แยกส่วนกันอยู่นะครับกับความต้องการที่แท้จริงของประชาชนนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอาจจะมีเครือข่ายอย่างร้านยาเชื่อมโยงกับคลินิกชุมชนอบอุ่นและศูนย์บริการสาธารณสุขที่พัฒนาศักยภาพมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการรับยาน้ำเกลืออาจจะพักที่ศูนย์บริการสาธารณสุขได้เลยนะครับเครือข่ายนี้ก็จะเกิดขึ้นได้ต้องมีกลไกการทำงานในระดับพื้นที่ฟังทุกฝ่ายพัฒนารูปแบบและเรียนรู้ไปด้วยกันนั่นเองครับ
เราต้องมีการฟังความทุกฝ่าย ความต้องการของทุกฝ่ายข้อจำกัดของทุกฝ่าย แล้วก็หาทางจัดการที่มันตอบสนองความต้องการเฉพาะของแต่ละพื้นที่ ผมคิดว่าทางออกเนี่ยที่เป็นไปได้คือการจัดระบบเครือข่ายการบริการ ที่เชื่อมโยงตั้งแต่ชุมชนนะครับย้ำว่าตั้งแต่ชุมชนเลยเนาะเพราะว่าในสถานการณ์โควิดเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าชุมชนต้องเข้ามามีส่วนร่วมการดูแลไปถึงที่บ้านเนี่ยเจ้าหน้าที่ของรัฐอาจจะดูแลไม่ถึง อาจจะต้องให้อสสในกทมหรือผู้นำชุมชนเนี่ยเข้าไปร่วมดูแลด้วย แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงหน่วยที่ให้บริการที่ใกล้บ้านที่สุดนะครับคือร้านยาคลินิกชุมชนอบอุ่น เชื่อมโยงไปถึงตัวศูนย์บริการสาธารณสุขด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโมเดลที่พูดถึงก็คือเครือข่ายการบริการนะครับเพียงแต่ว่ารูปแบบของการจัดบริการการส่งต่อข้อมูล แล้วก็การจัดการเรื่องเงิน จะเป็นอย่างไรเนี่ยเราก็จะต้องรอดูต่อไปครับ
คุณหมอวิรุณก็ย้ำนะครับว่าระบบปฐมภูมิจะแก้ได้ก็ต้องเริ่มกันตั้งแต่ที่ชุมชนเนี่ยแหละครับซึ่งคุณหมอวิรุณเองก็ยังบอกด้วยนะครับว่าการพัฒนาระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิในกทมจะเป็นประเด็นหนึ่งที่มีการพูดคุยกันในกิจกรรมสมัชชาสุขภาพกรุงเทพมหานครครั้งที่ 4 ในวันที่ 31 มีนาคมนี้ที่ลานคนเมืองนะครับโดยจะเปิดให้ทุกภาคส่วนนั้นได้มีส่วนร่วมมีการสะท้อนปัญหาและหาแนวทางเพื่อพัฒนาร่วมกับผู้ที่เกี่ยวข้องกทมแล้วก็สมัชชาสุขภาพกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแบบทันทีทันใดแต่จะต้องให้เห็นความร่วมมือความต้องการที่ทุกฝ่ายนั้นจะมาพัฒนาเรื่องนี้ด้วยกันเพื่อที่จะนำไปสู่การทำงานอย่างต่อเนื่องในอีก2ปีข้างหน้านั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับนอกจากในเรื่องของสุขภาพนะครับแล้วก็เรื่องของปากท้องที่ไปเกี่ยวโยงกับเรื่องของทางเท้าหรือว่าเรื่องของการที่จะทำกิจกรรมอื่นๆบนทางเท้าเพื่อหาสมดุลสิ่งนี้เป็นเรื่องที่จะต้องคุยกันต่อไปนะครับแต่นอกจาก2เรื่องนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของสมัชชาสุขภาพแห่งชาติเนี่ยครับก็จะมีการหารือกันอีกนะครับในหลายๆมิติเลยทีเดียวครับซึ่งในเร็วๆนี้นะครับภาคประชาชนสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติแล้วก็กทมครับคุณผู้ชมเขาจะจับมือกันทำงานร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่สีเขียวนะครับแล้วก็ในเรื่องของธรรมนูญสุขภาพครับเพื่อที่จะทำให้ประชาชนที่ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพมหานครนั้นสามารถจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้นะครับแล้วก็เกิดขึ้นอย่างมีทิศทางที่ชัดเจนแล้วก็มีส่วนร่วมนะครับลองไปดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับว่ากิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนั้นเป็นอะไรนะครับ นี่แหละครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับชวนคุณผู้ชมเลยนะครับไปร่วมกิจกรรมกับมหกรรมนะครับสมัชชาสุขภาพกรุงเทพมหานครครั้งที่ 4 พ.ศ. 2567 นะครับซึ่งก็จะจัดโดยคณะกรรมการสนับสนุนการจัดและก็ขับเคลื่อนสมัชชาสุขภาพกรุงเทพมหานครนะครับโดยหลักๆเนี่ยครับก็จะมีการร่วมประกาศเจตนารมณ์สร้างมหานครแห่งโอกาสและความเป็นธรรมเพื่อสังคมสุขภาวะนะครับและก็ยังมีอีกหลากหลายกิจกรรมให้คุณผู้ชมนั้นได้ไปร่วมกันในงานวันนั้นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมชวนเช็คสภาวะสุขภาพครับอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะมีกิจกรรมชวนเดินพื้นที่สุขภาวะที่เข้าถึงได้ภายใน 15 นาทีอันนี้ก็น่าจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของสวน 15 นาทีที่กทมพยายามผลักดันมาก่อนหน้านี้นะครับเวทีสานพลังเสวนานโยบายสาธารณะมีตลาดมีดนตรีด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของสุดท้ายจะมีการเปิดตัวแอปพลิเคชัน BKK Policy Maker นะครับซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้โดยจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคมนี้นะครับจัดขึ้นที่ณลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเริ่มกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับเวลา 6 นาฬิกาไปจนถึงช่วงค่ำ 19 นาฬิกานั่นเองครับ ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับไปร่วมกิจกรรมกันได้ในวันอาทิตย์นี้นะครับเพื่อที่จะไปร่วมกันออกแบบนะครับแล้วก็เพื่อที่จะร่วมกันตามหานโยบายเรื่องของการส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้คนเมืองนั้นสามารถที่จะทำในเรื่องของคุณภาพชีวิตได้ดีได้ในทุกมิตินะครับและนี่คือทั้งหมดของรายการตรงประเด็นสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังรวมถึงประเด็นทางสังคมกลุ่มอื่นๆได้ผ่านเว็บไซต์ที่ขึ้นเอาไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมพร้อมทีมงานลาไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมจับตารอบทิศพื้นที่ข่าวจากทุกภูมิภาคส่งตรงจากศูนย์ข่าวไทย PBS ศุกร์นี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันออนซินีอมรโมลีค่ะ คุณผู้ชมคะไทย PBS ยังคงเดินหน้าตรวจสอบโครงการวิลล่าหรูที่หาดยาโม ในพื้นที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะ หลังจากก่อนหน้าถูกร้องเรียนว่ามีการลุกล้ำพื้นที่หาดสาธารณะ และการออกเอกสารสิทธิ์นส3กที่มิชอบด้วยกฎหมาย คดีนี้คดี SI รับเป็นคดีพิเศษค่ะ และล่าสุดเจ้าหน้าที่เข้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ลุกล้ำพื้น